มาอีกแล้วครับเด็กบุกบ้านแต่รอบนี้น้องมาพร้อมกับเต็นท์แถมมาจากจังหวัดพิจิตรอีก
มาจากไหนเนี่ย กับคลิปพี่รับเด็ก
น้องกลับมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่แล้วก็ขอทำงานผมก็ถ่ายงานทำเป็นไม่สนใจน้องเขาครับแต่น้องเขาก็ยังยืนรอ
เอ็งเข้ามา
มาขอทำงานทำอะไรเป็นบ้าง
อ๋อตัดต่อเป็นครับ
ตัดต่อเป็น
เอามาทดสอบกันหน่อยถ้าน้องฝีมือดีผมว่าอาจจะรับเลี้ยงเอาไว้ที่นี่ก็ได้ครับ
โทรศัพท์ครับ
ตัดเป็นในโทรศัพท์
ครับ
เอาตัดต่อไม่เป็นนะตัดต้นไม้ได้ไหม
อะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่ใช่ต้นนี้
น้องเฮ้ยเอ็งกลับบ้านได้แล้วป่ะทำอะไรไม่เป็นเลย
โอ้พี่ มันไกลอ่ะ
ไกล
เมื่อน้องพูดมาว่ามันไกลผมก็สงสารน้องและเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออกถ้าเราคิดบวกเข้าไว้เหมือนกับขนมสแน็คแจ็คนะครับผมเห็นน้องหิวผมก็เลยเอามาให้น้องกินแล้วผมก็ทำการจัดเต็นท์ให้น้องใหม่ถึงน้องอาจจะยังกลับบ้านไม่ได้แต่ผมก็อยากให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีที่สุดสำหรับน้อง
โอ้เป็นไงชอบไหม
ชอบครับ
ชอบยูทูบเบอร์คนไหนเนี่ย
ชอบแจ็คแป๊บโฮครับ
ชอบแจ็คแป๊บโฮ
ครับ
พี่ให้ถามอีกรอบชอบใคร
แจ็คแป๊บโฮครับ
ชอบแจ็คแป๊บโฮเหรอฝันดีแล้วกันเจอกัน ชอบแจ็คแป๊บโฮก็นอนนี่ไป
พี่ผมชอบ SPD
ไม่ทันแล้ว